สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ครับพบกับสัญญา channel ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้วันที่เก้าครับเพื่อนๆที่เก้า น่าจะอยู่สามโมงครึ่งครับตอนนี้ผมเข้าสวนมา มาดูบวบว่ายังมีลูกให้เก็บบ้างไหมลงเหลือนี่บ้างหรือเปล่า พอดีเมื่อช่วง จากฤดูฝนมาก็ลูกก็เหลืออยู่ ไม่มากนะเพื่อนนะ พอดี หน้าฝนหมดหน้าแล้งก็มานะเพื่อนพื้นดินก็เริ่มแห้งนะครับ แล้วก็ เราก็ได้เติมน้ำนะครับเติมน้ำเพิ่มน้ำเพิ่มสปริงเกอร์นะครับ นะครับให้กับพวกต้นไม้ ต้นพริกนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างเพื่อนที่เราต้องพร้อมนะครับเพราะเราชาวสวนหน้าแล้งมาเนี่ยเราต้อง เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้เขาเหมือนเดิมนะครับเพื่อเขาจะได้มีผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นต้นพริกต้นเอ่อ นะครับหลายๆสายพันธุ์ที่อยู่ด้วยกันนะครับต้นพริก อันนี้จะเป็นต้นขิงนะเพื่อนนี่ครับต้นขิงนะครับแต่ยังไม่เคยขุดเลยว่าเขามีหัวให้เราหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ลูกบวบลูกบวบนี่ ช่วงหน้าฝนนี่ผลผลิตนี่เก็บคือ เก็บแทบไม่ทันเพื่อนสามวันเก็บสี่วันเก็บนี่โอ้โหเยอะมากเก็บทีนี่สามสี่โลครับแต่ช่วงหน้าฝนผ่านไปหน้าแล้งผ่านเข้ามาเหมือนแบบ ถ้าเป็นต้นไม้ทั่วไปเขาก็จะบอกว่าเนาะ มันเข้าช่วงฤดูผลิใบนะเพื่อนนะ แล้วก็ใบเขาอะไรเขาเขาก็เริ่มโรยนะครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนใบนะเพื่อนเพื่อนมาดูครับใบเขา จะ มีเหลืองมีอะไรมั่งครับแต่แต่เขามีดอกให้เราได้เห็นอยู่เพื่อนนะครับดอก แต่ดอกของเขาเขาจะติดมั่ง และติดน้อยลงนะเพื่อนก็คือ น้ำมันคงจะน้อยไม่น้อยกว่าหน้าฝนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับนี่ครับนี่ครับอย่างลูกเล็กๆลูกนี้นะครับเขาก็ติดนะครับเนี่ย ติดอยู่หลายสิบลูกอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ ช่วงนี้น้ำมันอ่า เข้าหน้าหนาวนะเพื่อนแล้วน้ำมันน้อยเนาะแล้วก็ มันจะติดไม่เยอะเหมือนหน้าฝนถ้าช่วงหน้าฝนอย่างที่ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมหรือได้ดูนี่ เขาจะติดแบบโหระนาวเพื่อนตรงนี้เป็นแถวเลยครับเนี่ยช่วงนี้มาครับเป็นแถว นี่ครับช่วงนี้เติมน้ำ นี่ก็ยัง มีใบเขียวๆให้เราได้เห็นครับถึงจะหน้าแล้งแต่เรามีน้ำให้เขา เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนมา ขุดเอ่อ นี่ดูเพื่อนเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าเขาจะมี มีหัวหรือมีอะไรให้เขาไม่ให้เราอย่างที่เราตั้งใจไหม ผมปลูกผมยังไม่เคยขุดนะเพื่อนว่าเขาจะไอ้นี่มีหัวให้เราป่ะ นี่ผมลองขุดดูนะ เจอแล้วเพื่อนนี่ครับ ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาปลูกกันกี่เดือนหรืออายุงานเขาประมาณไหนเราเราถึง เอาเอ่อ หัวเขามาทำกับข้าวทำอะไรได้ ผมลองปลูก อุ้ยเขามีหัวแล้วเพื่อนๆนะครับ ผมยังไม่เคยขุดเหมือนกันนะ นี่ครับเพื่อนเขามีหัวอยู่ แสดงว่าเราขุดทำกับข้าวได้แล้ว นะครับ ผมเองเสียมก็ไม่ได้มา โอเคเพื่อนๆนะครับได้เสียมแล้วเดี๋ยวผมจะลองพาเพื่อนๆขุดดูนะว่า เขามีหัวให้เราได้ ผมปลูกมาผมยังไม่เคยขุดเลยเพื่อนว่าเขามีหัวหรือเปล่า ไหนผมจะงัดออกมาดิ ว่าเขามีหัวไหม อุ้ยมีเพื่อนแต่หัวยังเล็กมาก ไม่แน่ใจว่า เขาปลูกกันกี่เดือนหรือกี่อะไรเราถึงจะมีหัวเขาจึงจะมีหัวให้เรา แต่ช่วงนี้หน้าแล้งแล้วด้วยไม่มีน้ำ ผมลองงัดดู อุ้ยเขาเริ่มมีเพื่อนเขาเริ่มมีครับนี่ เขาเริ่มมี นะครับเริ่มมี เริ่มมีแล้ว แต่เอาเป็นว่าเราเราฝังเขาไว้เหมือนเดิมดีกว่า เพราะยังใช้ประโยชน์ไม่ได้หัวเขายังเล็กนะครับ ปล่อยเขาไว้ก่อนเนาะเพื่อนเนาะ แล้วเราก็เปิดน้ำเปิดอะไรให้เขาตามปกตินะฮะ นี่โอเค โอเคครับวันนี้ เขายังไม่มีหัวให้เราวันหน้าเดี๋ยวเขาก็มีหัวให้เราได้รับประทานนะครับ เราทำกับข้าวได้ทำ ต้มยำทำแกงในวันข้างหน้านะเพื่อนเนาะ เรามา ดูต้นขมิ้นมั่งนะเพื่อนเนี่ยครับต้นขมิ้น ที่เราได้ปลูกไว้พอดี ช่วงหน้าฝนหายไปนะครับการชะงักของเขาก็เริ่ม เริ่ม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 มีมั่งแล้วนะครับแต่เราก็พยายาม เพิ่มสปริงเกอร์มาเพื่อนนะครับสปริงเกอร์ เพิ่มน้ำให้เขาระยะเหวี่ยงน้ำพยายามให้อยู่ใกล้น้ำที่สุด เพื่อเขาจะได้โตไวนะเพื่อนแล้วก็จะได้ลง ขุดหลุมลงดินไปแต่ว่าถ้าอยู่ในถุงอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่มีหัวให้เราเพื่อนถ้าเขาลงดินจะดีกว่านะครับเขาจะแข็งแรงแล้วก็ สมบูรณ์กว่าที่อยู่ในถุงนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ สัญญา channel ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อจะได้แจ้งเตือน เพื่อนๆ เป็นคนแรกๆนะครับสวัสดีครับ